สวัสดีทุกทวนหน้าท่าละกาน้อยอ่อนให้มาฟังบอนเว้านิทานเข้าตั้งแต่หลังสลาวุธกะจังได้ตั้งใจอ่านธัมโมแปลเอาโตบาลีให้สู่คนได้ฟังได้สิอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ไกลก็แล้วแต่พ่อและแม่อยู่ขอบข้างมาฟังพร้อมพำกัน ให้มาฟังเด้อท่านนิทานธรรมตั้งแต่เก่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ตั้งแต่นาน เพื่อให้ทุกทุกท่านได้มาอ่านตองดูเอาเป็นคู่สอนใจบาดอ่านเห็นห้วนโห เอาเป็นคู่สอนสี่เตือนสติได้ทุกเมื่อขั้นบ่เสือกะอย่าเยินหาเว้าว่าบ่จริง อย่าเป็นสิงสางหายให้เป็นคนพุทธศาสตร์ใจสะอาดอ่อนน้อมต่อธรรมเจ้าศาสดา เลยบ่ตกต่ำซาเป็นคนเด่นทันสมัยหูจักไพ่จักโพยบ่กอบโกงทางบ้านอยู่ไปนานก็ดีเยี่ยมหรือบ่นานก็ดีอยู่บ่มีขูเหี่ยวแห้งน้ำค่ำอยู่บ่เศร้า พุทธองค์เพิ่นกล่าวเว้าสอนสั่งให้คนดีให้เป็นคนมีศีลธรรมจังอยู่เย็นหายห่อน นี่คำสอนของเจ้าสัมมาเพิ่นตัดเทศไผก็เหตุสัวซาเพิ่นตัดไว้ให้ใครควรเป็นธรรมะล้วนๆผู้ใดเด่นก็เอามาเขียนออกเป็นตำราผู้ที่ควรย่อย่อง เพื่อเป็นท่องไปเหียนแต้มแก่ฝูงส้นผู้เกิดไม่เอาของดีไว้ใส่ของขี้หายบ่ให้เอา สิขอกล่าวแต่เข้าผู้ทำสัวแผ่นดินนักพระสุธาลวงหนาบ่ทนนักใดกล่าวถึงราชาธิราชไทยผู้ข้องเมืองตุ่มไผ่พระราชาธิราชไทยพระนามเจ้าผู้โด่งดังบ่มีผิดพลาดพังตั้งแต่ก่อนเป็นคนดี บาดหาโดนน่านมาขาดคุณธรรมแก้วเป็นราชาผู้พานแผ่วโดนน่านมาเป็นคนสัวบ่มีกลัวย้อนย่านกำต้องแต่อย่างใดสุปปะพุทธะบอกไว้หากเป็นสื่อทินนานาม เน่านครอันงามสื่อเสียงดังก้องเทวะคหะหนห้องนครท่องอันกองซื้อสุปะพุทธะได้ลวงดื้อปองลายศาสดากำอยู่ใต้ลุ่มฟ้าจังได้เลียนเข้าถึงโตเอาโมโหเป็นเดิมพันก่อความสิปองลาย ลูกไส้ตายลูกสาวใหม่พระโคดมเป็นผู้ก่อสุปะพุทธะบ่งอสิปองลายอยู่บ่เศร้า มือหนึ่งตื่นแต่เศร้าออกคำสั่งให้เสนาสู้จงพากันตันบอนทางเดินดัดบอนพระโคดมเจ้าสีโคจรบินทบาทไผบังอาจบ่ได้สู้เจ้าจงกระทำ ประกาศไปทุกกรรมคงเขตนครท่องว่าสิปองทำลายพระโคดมให้จงได้ผู้ใดมาห้ามระวังข้อหลุดจากบาพระสัมมาพุทธเจ้าทรงเห็นหูด้วยปองญาณพระจึงเทศสอนสั่งปวงส้นบ่ท่านโดนสามวันแผ่นดินอนาตือสิสูบเอาคนดื้อลงไปนรกใหญ่สุปะพุทธะบอกไว้คุณตาเฒ่าแห่งเฮาแสนสงสารพอออกเจ้าผู้เคยห่วมกันมาแต่ว่ากรรมไผมันซอยเหลือบ่มีใด เพราะว่ากรรมมันใหม่มหากรรมนั้นนำไหลสิสูบอยู่ไกลไกลบันไดขึ้นสู่ปางขอให้โหไว้บ้างกรรมนั้นใหญ่เอาเหลืออานนท์เอ้ยบ่มีไผปานปุ่นเพราะว่าคนทำไว้พระองค์เทศนาให้ไผได้ฟังน้ำตาหลังคนผู้ฟังคังแค้นแสนกันพอคืดนำสุปะพุทธะอยู่กำปราสาทใหญ่หลังสูงบ่อีนั่งพันทั้งเรื่องใดพ่อน้อยเอาทหารเป็นร้อยรักษาบนปราสาททั้งประกาศให้โห่เฮาสิใหญ่สู่ดิน ก่อนลาตีสิสิ้นให้รีบซอยเหลือเฮาบางที่เผลอลงดินให้ซอยเหลือจนได้เพราะว่าสัตถาไทยทำนายดินที่สูบอยู่จิ้มไก่บันไดนี่คอยระวัง ขั้นแม่นมุมจากนี้เฮาสิก่ออาหังการสิประจานให้เศร้าเมืองว่าบ่จริงความเว้าบ่สมกับเป็นเจ้าพระสัมมาผู้สอนโลกความทุกโศกเกิดขึ้นเพราะเล่าเว้าเรื่องบ่จริงประชาชนพากันหยุดอยู่นิ่งคอยท่าเบิ่งประสบการณ์บ่ทันนานลาตีได้เที่ยงคืนข้าวนั้นพญากำนำคันให้หลงไหลใจเกิดฟอได้ยินเสียงมาเต้นเทิงหาวพองแหมสุปะพุทธะอยากพ่อมามิงอาสนัย เกิดหลงไหลหลงทางยางลงบันไดมาพวกทหารขวางหน้าพักดันกันบ่อยู่ทหารจับจองนาวดึงไว้กะบ่ฟังบ่มีผิดพลาดพังองค์เอกพระสัทธาพระองค์ทรงทำนายว่าหยังก็เป็นนั่นยางลงมาสุดขันแผ่นดินดันได้เปิดปองแผ่นดินยะซองไว้ให้เมื่อหมอแผ่นแดงก่อนสิได้เมื่อแผ่นดินสูบสะสมย่อมือประนมขอพรสิบ่ทำกรรมชั่ว เกิดชาติใดบ่ขอมัวสิทำดีเว้นจากชั่วขานี่กลัวย้อนย่านแต่ทำชั่วแก่บ่ทันเพราะฉะนั้นมนุษย์ในโลกาอยากสุขสันต์หันษาให้ก่อดีเอาไว้สิทะเลทลายห่างอับปางพอเหือหัวรักษาตัวไว้ทอดเจ้าอันความเศร้าสิบ่มีพี่น้องเอ่ยเพิ่นว่าฟังผมในข้าวนี้เป็นจังไดล่ะคุณแม่ดีแน่หรือบ่เจ้าคุณพ่อเว้าสู่ฟังขั้นว่าดีแล้วตั้งไว้ต่อคลิปต่อไปขั้นว่าดีจังไดบอกกันให้ฟังบ้างฝากติดตามในเด้อเจ้าคนฟังทุกๆเล้าเอาคลิปหน้าจ้องค่อยเว้าเรื่องใดนั่นค่อยว่ากันเด้อพี่น้องฝากติดตามในเด้อครับ